แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ ทุกคนคะ ทุกคนรู้ไหมว่าช่วงหลังเนี้ยหลังจากที่จบการแข่งขันลีกเวียดนามไปที่ผ่านมาในรอบที่สองเดือนพฤศจิกายนเนี่ยข่าวของเวียดนามอ่ะเขาออกมาประมาณไหนรู้ไหมคือนี่แอดก็รวบรวมมานะคะแล้วก็มาเล่าให้แฟนๆวอลเลย์บอลฟังเพราะว่าอยากแบบเอ้ยอยากดูข่าวของเขาสักเล็กน้อยแล้วก็รวบรวมมาว่าเฮ้ยมันมีข่าวแบบนี้เหมือนเหมือนกันที่เวียดนามเนี่ยออกข่าวที่ประเทศเขานะคะคือข่าวตอนนี้มันมีประมาณว่าเวียดนามเนี่ย มีการรับเชิญเชื้อเชิญจากทีมชาติญี่ปุ่นนะคะตอนนี้มีการเชื้อเชิญมาสามคนเดี๋ยวเล่าให้ฟังคนที่หนึ่งอ่ะไม่พ้นใครก็คือเหงียนทีบิสเตียนเหงียนทีบิสเตียนเนี่ยแหละค่ะหรือสาวตู้เย็นที่แฟนๆวอลเลย์บอลเรียกกันข่าวก่อนหน้านี้นะคะออกมาด้วยนะว่า ลีกญี่ปุ่นเนี่ยสนใจเหงียนทีบิสเตียนนะรู้ป่ะสโมสรที่สนใจเหงียนทีบิสเตียนคือใครคือ เจ ที Marvelous เลยนะคะและอีกหนึ่งสโมสรแอดจำไม่ได้แล้วมันเหมือนแบบพอแอดรวบรวมแล้วมันอยู่ในสมองนิดนึงแล้วอีกสโมสรหนึ่งคืออะไรแอดขอโทษจริงๆนะคะแต่ที่แน่ๆคือ เจ ที Marvelous ก็คือสนใจเหงียนทีบิสเตียนและล่าสุดก็คือข่าวของเวียดนามก็ออกมาว่าทางทีม พี เอฟ ยู Blue Cat เนี่ยที่เขาเคยคว้าตัวสาวโฟทีสาวธานีทันทุยไปเนี่ยแล้วโฟทีก็ได้อำลาแล้วนะคะกับ พี เอฟ ยู Blue Cat ทาง พี เอฟ ยู Blue Cat ก็สนใจสาวเวียดนามสองคนซึ่งเป็น middle block นะคะนั่นก็คือสาวบิสทุยแล้วก็สาวลูเยนนะคะซึ่งเป็น middle block ของทีมชาติเวียดนามทั้งคู่เลยนะคนหนึ่งก็อยู่ดึกซางอีกคนหนึ่งก็อยู่ดึกซางทีมของน้องวุ้นเหมือนกันนะคะคือข่าวล่าสุดเนี่ยมันออกมาประมาณนี้แล้วก็เรื่องของเหงียนทีบิสเตียนก็ออกมาช่วงแบบช่วงสองอาทิตย์ที่แล้วนะคะว่าลีกญี่ปุ่นสนใจสาวเวียดนามมากขึ้นก็คือข่าวออกมาประมาณสนใจเวียดนามประมาณสามคนแล้วก็คือ middle block สองคนแล้วก็เหงียนทีบิสเตียนหนึ่งคนนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทาง พี เอฟ ยู Blue Cat เนี่ยที่สนใจ middle block สองคนของสาวบิสตุยและลูเยนนะคะก็ไม่ไม่เป็นผลเพราะว่าอยู่ดี พี เอฟ ยู Blue Cat ก็เปลี่ยนเงื่อนไขนะคะอันนี้ที่สื่อเวียดนามออกนะแต่ทางเหงียนทีบิสเตียนเนี่ยอันนี้ก็อาจจะต้องตกลงกันอีกนะคะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ยเหงียนทีบิสเตียนจะได้ไปลุยลีกญี่ปุ่นหรือไม่เอาตรงๆสองสาวคนนี้ที่บิสทุยแล้วก็ลูเยนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปลุยให้ลีกญี่ปุ่นในฤดูกาลหน้าเช่นกันนะคะถ้ามีการพูดคุยเสนอข้อเจรจาอะไรต่างๆกันมาแล้วเคยคุยกันมาแล้วดังนั้นในฤดูกาลหน้าก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของสาวเวียดนามพอสมควรนะว่าจะได้ไปลุยในลีกไหนจะได้เปลี่ยนลีกอาชีพไปลุยในประเทศไหนเพราะว่า ถ้าถามความคิดเห็นของแอดนะคะแอดก็ยังมองว่าอยากให้สาวเวียดนามเนี่ยเขาไปลุยในลีกอาชีพลีกต่างประเทศอื่นบ้างที่ไม่ใช่เล่นอยู่ในบ้านของตัวเองอย่างเดียวนะคะถ้าพวกเขาอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็อยากให้ประเทศของเขาเนี่ยโดดเด่นทางด้านวอลเลย์บอลมากขึ้นซึ่งแอดมองว่าสมาพันธ์วอลเลย์บอลทางฝั่งเวียดนามเนี่ยเขาเล็งเห็นเรื่องนี้มากนะคะเพราะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเวียดนามได้การแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกค่อนข้างเยอะแล้วเวียดนามอ่ะก็มีการคว้ารางวัลต่างๆค่อนข้างเยอะมากๆแฟนๆวอลเลย์บอลไทยก็เห็นใช่ไหมว่ามันก็ว้าวเหมือนกันนะที่เวียดนามก็ถือว่าพัฒนาเร็วพัฒนาจนแบบเฮ้ยทีมชาติไทยจะแพ้เวียดนามอะอะไรประมาณแบบนี้นึกออกป่ะแอดว่าทางเวียดนามเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการที่จะส่งออกนักกีฬาทีมชาติเวียดนามของเขาเองไปลุยในลีกอาชีพนะคะก็เป็นข่าวล่าสุดที่แอดรวบรวมนำมานะคะว่าเอ้ยสื่อเวียดนามตอนนี้เขาออกมาประมาณว่า คือมีลีกญี่ปุ่นเนี่ยสนใจสาวเวียดนามสาวทีมชาติเวียดนามหลายคนนะตอนนี้สามคนนะคะไม่รู้ว่าจะมีข่าวออกมาเพิ่มอีกหรือไม่ก็เราก็ดีใจไปกับเขาค่ะไม่ต้องคิดอะไรเยอะถ้าเขาได้ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดีขึ้นเราก็ดีใจเพราะว่ามันก็จะทำให้สาวไทยเนี่ยไม่หยุดพัฒนาเหมือนกันเวียดนามพัฒนาเวียดนามวิ่งเราก็สปีดโบ๊ทค่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำไม พี เอฟ ยู Blue Cat ถึงเปลี่ยนเงื่อนไขของสองสาว Middle Block สองคนนี้นะคะที่จะนำไปแทน โฟร์ ที ในแบบการแข่งขันที่ที่ผ่านมานะคะคือ โฟร์ ที ก็คงไปสร้างผลงานให้กับ พี เอฟ ยู Blue Cat ไม่น้อยแหละค่ะทาง พี เอฟ ยู Blue Cat ก็เลยเล็งเห็นว่าเอ้ยสาวเวียดนามก็เป็นหนึ่งในข้อเสนอที่น่าสนใจแต่ว่าการเปลี่ยนเงื่อนไขก็ไม่รู้นะคะว่าเอ้ยเวียดนามมีอะไรหรือเปล่าเรียกเงินอะไรหรือเปล่าหรืออะไรเยอะหรือเปล่าก็ต้องรอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะคะอยากสอบถามแฟนๆวอลเลย์บอลค่ะว่าแฟนๆวอลเลย์บอลคิดว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขา เขาสนใจสาวเวียดนาม แบบนี้ดีแล้วใช่ไหมเราอยากเห็นสาวเวียดนามไปลุยในลีกญี่ปุ่นหรือไม่หรือเวียดนามเนี่ยควรจะเล่นให้กับประเทศตัวเองก็พอแล้วคิดเห็นอย่างไรกับข่าวเวียดนามในเรื่องนี้ ที่ออกมาประโคมว่าญี่ปุ่นสนใจสาวเวียดนามไม่น้อยนะคะเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้หน่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ค่ะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพสาวเวียดนามค่ะในการแข่งขันลีกอาชีพต่างๆของพวกเขาณเวลานี้รวมไปถึงการแข่งขันรายการใหญ่ในปีหน้าที่พวกเราจะเจอเขาครั้งแรกในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ไทยเป็นเจ้าภาพด้วยนะคะรอการจับฉลากแบ่งกลุ่มไทยจะได้อยู่กับเวียดนามหรือไม่รอลุ้นค่ะ